อาหารเช้านะฮะหลายๆคนก็ต้องคิดถึงไข่ไข่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นโปรตีนที่ดีที่สุดเลยนะครับแล้วก็เป็นโปรตีนตามธรรมชาติทำอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลยในไข่แดงเนี่ยจะเป็นจุดรวมของวิตามินอยู่ค่อนข้างเยอะแต่ไข่แดงมีคอเลสเตอรอลแล้วก็มีไขมันอยู่ค่อนข้างสูงในขณะเดียวกันไข่ขาวนะครับจะมีคอเลสเตอรอลและไขมันที่ต่ำกว่าแล้วก็มีโพแทสเซียมและก็โปรตีนที่สูงกว่าดังนั้นนะฮะเดี๋ยวเช้านี้เราจะเอาไข่ขาวเนี่ยเอามาทำเป็นออมเล็ตละกันครับที่สำคัญหลายๆคนอาจจะคิดว่าไม่อร่อยแน่ๆเลยดังนั้นเครื่องชูรสอื่นๆเนี่ยผมจะต้องใช้เครื่องชูรสที่อร่อยทุกอย่างเลยแล้วก็มีคุณค่าตามธรรมชาติอยู่ด้วยนะครับมะเขือเทศฮะมะเขือเทศเนี่ยเป็นของที่มีรสชาติที่เขาเรียกว่าอูมามิหรือเป็นรสชาติที่ห้ามะเขือเทศเนี่ยนอกจากอร่อยแล้วเขาก็ยังมีไลโคพีนครับซึ่งไลโคพีนก็เป็นสารที่ดีต่อทั้งเด็กผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิงทุกคนเลยนะครับแล้วก็จะใช้ซูกินี่นะฮะซูกินี่ก็ต้องบอกว่ามีทั้งวิตามิน เอ มีโพแทสเซียมมีแมงกานีสแล้วก็มีโฟเลตด้วยนะครับเห็ดหอมครับเห็ดหอมก็ต้องบอกว่าสำหรับคนจีนเป็นยาอายุวัฒนะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องเหล่านี้ลงไปด้วยก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาซอยเห็ดหอมซูกินี่แล้วก็มะเขือเทศให้เป็นเต๋าเล็กๆกันก่อนครับ การแยกไข่ขาวไข่แดงนะฮะเราใช้เปลือกช่วยนะครับ เพิ่มสีสันความหอมนะฮะใส่พาสเล่ถ้าเราไม่มีพาสเล่จะใส่เป็นผักชีใส่เป็นต้นหอมได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับผมจะใส่รสชาติที่ห้าลงไปนะฮะพาร์มาซานชีสครับ ที่เหลือก็อาจจะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนิดหน่อยนะฮะเกลือไม่ต้องใส่เยอะแล้วเพราะว่าพาร์มาซานเขาก็จะมีรสเค็ม พริกไทยเล็กน้อยครับส่วนประกอบทุกอย่างพร้อมแล้วนะฮะกระทะใช้เป็น non-stick นะครับเราจะได้พับเข้าหากันได้ง่ายนะครับและแน่นอนนะครับเพื่อชูกลิ่นหอมของ ออมเล็ตไข่ขาวรสเลิศของพลเนี่ยนะครับผมก็จะต้องเลือกใช้น้ำมันรำข้าวอย่างแน่นอนเพราะว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยเขาเขาไม่มีกลิ่นครับแล้วก็มีรสเป็นกลางดังนั้นจึงทำให้ออมเล็ตของเราเนี่ยมีรสชาติแล้วก็มีกลิ่นที่โดดเด่นนอกจากนั้นนะครับในน้ำมันรำข้าวเองเนี่ยเขายังมีสารธรรมชาติดีๆอย่าง oryzanol นะครับที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายและยังช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ ใส่ผักที่เราเตรียมไว้นะครับ เวลาผัดผักนะฮะ เกลือนิดนึงครับ เพราะว่าเกลือจะดูดน้ำออกมานะฮะ ทำให้ผักของเรานุ่มเร็วขึ้น พริกไทย หลังจากนั้นนะฮะลดไฟนิดหนึ่ง สำหรับตัวไข่นะครับ ตีให้ฟูเล็กน้อยครับ เราใช้ตะหลิวสองอันช่วยกันได้นะครับกลับด้านนะฮะ แล้วก็จี่ให้ สุกดีทั้งสองด้านในระหว่างที่เขาอยู่ในกระทะเนี่ยนะครับเราสามารถจัดรูปทรงของเขาให้สวยงามได้ครับ หลังจากนั้นนะครับก็ปิดไฟฮะ เสิร์ฟกับสลัดเล็กน้อยนะครับแล้วก็รับประทานกับขนมปังก็ได้ฮะเรียบร้อยแล้วฮะและนี่ก็เป็นอาหารเช้าเพื่อคุณแม่ดีต่อสุขภาพแล้วก็รสอร่อยกับออมเล็ตไข่ขาวรสเลิศเลยครับ